คราวนี้ไล่เรียงให้ฟังนะครับการให้สัมภาษณ์ของร้อยเอกธรรมนัสวันนี้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่ก่อนประชุมครม.ตั้งแต่หลังประชุมครม.แล้วก็ประกาศอิสรภาพตั้งแต่เช้า
<chuckles>
นะประกาศอิสรภาพเลยยืนยันว่าหลังจากนี้ไม่ขอยุ่งเกี่ยวแล้ว
อืม
นะฮะแต่ไม่รู้นะก็เขาไม่ไล่ผมออกผมก็อยู่กันไปแบบนี้ ไล่เลียงดูนะฮะคุณผู้ชมครับก่อนประชุมครม.รอบแรกนะฮะที่ร้อยเอกธรรมนัสนะครับให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากตั้งแต่เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าชื่อของผู้กองธรรมนัสหลุดจาก ชื่อรัฐมนตรีรัฐบาลคุณแพทองธาร ปรากฏว่าพอสื่อถามถึงประเด็นเรื่องของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค
อืม
ร้อยเอกธรรมนัสถึงขั้นไปหยอกถามผู้สื่อข่าวกลับเลยบอกว่า สื่อไปปลุกท่านขึ้นมาเหรอ หมายถึงยังไงนะนักข่าวถามยังไงนะท่าน ไม่ก็ไม่รู้ว่าท่านหลับอยู่หรือเปล่า
อ๋อ โอ
นะสื่อไปปลุกท่านขึ้นมาหรือเปล่านะครับเมื่อถามต่อว่าตกลงร้อยเอกธรรมนัสได้คุยกับพลเอกประวิตรหรือยังร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าตนเนี่ยเพิ่งกลับจากพะเยาหลังจากไปจัดงานคล้ายวันเกิดยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในพรรคแต่ก็อยากจะกราบเรียนทุกคนว่าผมไม่ทะเลาะกับใคร
้ อืม
ประสบการณ์หกปีที่ผ่านมาผมรับใช้บุคคลบุคคลหนึ่งพรรคพรรคหนึ่งมามากพอสมควรแล้วมันถึงเวลาแล้วที่ผมต้องเดินออกมาแบบไม่ทะเลาะกับใคร เมื่อถามว่าอย่างนี้แปลว่าจะไปอยู่พรรคใหม่เลยไหม ร้อยเอกธรรมนัสบอกชีวิตผมไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่ไหน
อืม
และชีวิตผมไม่จำเป็นต้องฝากไว้กับการเป็นนักการเมืองปีหกหนึ่งผมเข้าเวทีการเมืองมาด้วยความบังเอิญมาสร้างพรรคพลังประชารัฐกับพี่น้องในร้อยจปรหลายคนซึ่งเกษียณกันไปหมดแล้วก็เหลือผมคนเดียวดังนั้นวันนี้คงถึงเวลาที่ผมต้องประกาศความเป็นอิสรภาพของผมเองฮะ
ประสบการณ์หกปีที่ผ่านมาผมรับใช้ บุคคลบุคคลหนึ่งพรรคพรรคหนึ่งมามากพอสมควรแล้ว มันถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมาแบบไม่ทะเลาะกับใคร ผม ชีวิตผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องไปอยู่ที่ไหนนะครับ และชีวิตผมไม่จำเป็นต้องต้องฝากไว้กับการเป็นนักการเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมก็เข้ามาสู่เวทีการเมืองด้วยความบังเอิญ นะครับ แล้วก็มาสร้างพรรคพลังประชารัฐกับพี่น้อง นะครับนักเรียนเตรียมทหารนักเรียนร้อยจปรหลายๆท่าน ซึ่งแต่ท่านก็เกษียณไปหมดแล้ว เหลือผมยังอยู่คนเดียวนะครับ ดังนั้น วันนี้มันคงถึงเวลาที่ผมต้อง ต้อง ประกาศความเป็นอิสรภาพของผมเอง
อ่ะนี่ประกาศอิสรภาพเลยนะครับแล้วร้อยเอกธรรมนัสก็ได้พูดช่วงหนึ่งถึงเรื่องการเสนอชื่อด้วยนะฮะเน้นย้ำนะครับว่าเราต้องเคารพในการตัดสินใจของผู้นำรัฐบาลนะไม่ใช่คิดจะเสนอชื่อใคร
อืม
ผู้นำรัฐบาลต้องเอาตามนั้นไม่ใช่ กรณีที่เกิดขึ้นกับคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นต้นการเมืองมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจะทำอะไรก็ตามต้องคิดถึงบ้านเมืองเป็นหลักอย่าได้หลงอำนาจจนไม่ลืมหูลืมตาไม่รู้จักความชั่วดี คุณธรรมนัสบอกบ้านเมืองบอบช้ำมามากพอแล้วอย่าให้เกิดความแตกแยกอีกเลยตลอดระยะเวลาที่ตนเองทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดือนที่สิบสองสื่อก็เห็นแล้วนี่ว่าใครทำงานให้บ้านเมืองและประชาชนบ้างประกาศเลยว่าหลังจากนี้ผมพร้อมกับกลุ่มพี่น้อง พร้อม จะไปไหนก็ได้ที่มีความสุขไม่แสวงหาความทุกข์เข้าตัวเอง
อืม
แล้วก็บอกด้วยว่าช่วงสมัยรัฐบาลที่แล้ว ผมก็รักคนคนหนึ่งมาก มากจนถึงขั้นว่า ใช้ผมไปตายผมยังไปเลยแต่ท้ายที่สุดผมก็ประสบอุบัติเหตุทางการเมืองอย่างที่เห็นผมว่าผมพอแล้ว เมื่อถามว่าได้คุยกับพลเอกประวิตรแล้วหรือยังได้คุยแล้วใช่ไหมร้อยเอกธรรมนัสบอกไม่คุยครับคุยทำไม เมื่อท่านไม่ใช้ผมแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องคุย
โอ้
คือเราต้องเคารพนะครับในการตัดสินใจของผู้นำรัฐบาล ไม่ใช่ใครคิดจะเขียนหรือเสนอชื่อใคร นะครับผู้นำรัฐบาลจะต้องเอาตามนั้น โดยเฉพาะยิ่งในกรณีที่เกิดขึ้นกับพระท่านอดีตรัฐมนตรีท่านนายก เศรษฐาทวีสิน การเมืองเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ อันนั้นจะทำอะไรก็ตาม เราต้องคิดถึง บ้านเมืองเป็นหลัก อย่าหลงอำนาจ นะครับ จน ไม่ลืมหูลืมตา ไม่รู้จักความชั่วดี บ้านเมืองบอบช้ำมามากพอแล้ว อย่าให้มันเกิดความแตกแยกอีกเลย อะไรนะครับ
คุยกับท่านพลเอกประวิตรแล้วใช่ไหม
ไม่คุยครับคุยทำไมในเมื่อท่านไม่ใช้ผมแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องคุย
แล้วจะอยู่ในพรรคยังไงคะต้องไม่ถูกขับออกถ้าเขาไม่ขับออกแล้วจะไปได้ยังไงคะ
พี่นาจะไปยังไงอะคะ จะไปยังไง
เขาอยู่กันอย่างนี้
อืมนักข่าวถามว่าจะไปต่อกันยังไงล่ะ
เออ
ก็ยังอยู่พรรคเดียวกันอยู่ผู้กองธรรมนัสก็อยู่กันไปแบบนี้แหละก็ไปกันแบบนี้แหละ
อืม ถ้าไม่ขับก็อยู่อย่างนี้
เออไม่ขับก็อยู่อย่างนี้
อืม ครับ
นี่ฮะนี่คือช่วงก่อนประชุมครม.แล้วก็คาดว่าพอประชุมครม.เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสก็น่าจะเจอกับหลายๆคนในฝั่งพรรคเพื่อไทยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิธรรมก็ดี
อืม
นะฮะก็น่าจะมีการพูดคุยกันหรือไม่นะฮะในส่วนของสัดส่วนโควต้ารัฐมนตรีในนามพลังประชารัฐเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นนะฮะหลังประชุมครม.เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสออกมาให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งถึงประเด็นการคุยกับคุณภูมิธรรมนะฮะ ว่าเอ๊ะตกลงแล้วสัดส่วนโควต้าในนามพลังประชารัฐยังเหมือนเดิมไหม ปรากฏจังหวะนี้ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าอ๋อท่านให้กลับมาคุยกันไปเคลียร์กันเองไม่ได้มีประเด็นอะไรตนยังยืนยันเหมือนเดิมที่ให้สัมภาษณ์ไปตอนเช้า ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าหลังจากนี้จะไม่กลับไปเหยียบพรรคพลังประชารัฐอีกใช่ไหม ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่า ตนเองมีปัญหามาบ่อยแล้ว เรื่องการเมืองน้ำเน่า
อืม
น่าเบื่อร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าถ้าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โทรมาเคลียร์ จะว่ายังไง
อืม
ร้อยเอกธรรมนัสบอกตนเองไม่รับโทรศัพท์จากใครทั้งนั้นฮะ แล้วก็บอกต่อถึงการร่วมรัฐบาลด้วยว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่ผู้ตัดสินใจนะสุดท้ายแล้วพรรคแกนนำในการตั้งรัฐบาลต่างหากจะเป็นผู้ตัดสินใจ แล้วก็บอกพูดทิ้งท้ายประมาณว่าเราเราก็ต้องเดินไปอย่างนี้แหละนะเพราะถ้าอยู่อย่างนี้ใครเขาจะไปเอาเรา
อืม
ส่วนเมนูอาหารกลางวันวันนี้นะฮะก็ถูกถามด้วยนะ บอกว่าตกลงเนี้ยเป็นเมนูเกาเหลาใช่ไหมร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเป็นเมนูเกาเหลาแต่ตนเองไม่กินตนเองกินเป็ดอย่างเดียว แล้วเรื่องการรวมตัวกันให้มีการขับออกจากพรรคเนี่ย อันนั้นเนี่ยสุดท้ายมันเป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหารพรรคที่จะตัดสินใจว่าจะขับไม่ขับยังไง ร้อยเอกธรรมนัสก็ให้สัมภาษณ์ต่อถึงจำนวนสสที่มีอยู่ในมือว่า ก็อยู่กันไปแบบนี้แหละอาจจะกี่คนเนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยหลายคนนับๆดูมันก็เกินครึ่งแล้วนะ
ครับ
มันก็เกินครึ่งของสี่สิบที่นั่งของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าอยู่ไปจนครบวาระนี่แหละอยู่กันไปแบบนี้ต่างคนต่างอยู่แล้วก็ย้ำว่าไม่ได้ทะเลาะกับใครเพราะมีบทเรียนจากรัฐบาลที่แล้ว มาแล้วว่าเวลารักใครมากๆจนทำให้ครอบครัวลำบาก เราไม่ทะเลาะกับใครไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนและได้คุยกับนายสันติแล้วว่าต่างคนต่างอยู่ฮะ ทีนี้ก็เลยมีถามผู้กองธรรมนัสต่อว่า แล้วยังไงล่ะเรื่องของโควต้าพลังประชารัฐเนี่ยจะแบ่งคนละครึ่งเลยไหม ร้อยเอกธรรมนัสบอกเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะแบ่งคนละครึ่งก็เลยถามย้ำว่าอ้าวแล้วยังไงล่ะ แล้วไปไปตกที่ใครล่ะใครเอาไป ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าตาอยู่ไงตาอยู่เอาไปกิน เมื่อถามย้ำว่าที่พูดเช่นนี้เนี่ย หมายความว่ายังไงตาอยู่นี่คือใครเป็นพรรคฝ่ายค้านเอาไปกินเหรอหรือยังไงลองฟังจังหวะนี้ครับ
จะแบ่งกันคนละครึ่งไหมฮะคนละสองที่นั่ง
เป็นไปไม่ได้ผมว่างานนี้ตายอยู่ไปกิน
แต่อยู่เอาไปกินหมายหมาย
ประชาธิปัตย์เหรอคะท่าน
หมายความว่าจะมีพรรคอื่นอาจจะมีพรรคอื่นมาเสริมนะครับท่าน
มาเสียบแทน
ล่าล่าสุด
มาเสียบแทน
พลัง
ตายอยู่
ก็มี
ประชารัฐเหรอคะ
ตายอยู่ ตายอยู่
แต่อยู่ในพรรคร่วมหรือว่า
ตายอยู่ตายอยู่
ตาอยู่ที่ไหนมาเสียบครับท่าน
แต่อยู่แต่อยู่พรรค
ฝ่ายค้านป่ะพี่
ฮะ
ตาอยู่ที่ไหนมาเสียบ
ฝ่ายค้านเหรอฮะ
ตายอยู่แถวๆนี้แหละ
พรรคร่วมด้วยกันใช่ไหมคะ
ฮะ
พรรคร่วมด้วยกันใช่ไหมคะที่เป็นตาอยู่เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> คือถามว่าจะแบ่งคนละครึ่งไหมครับคนละสองที่นั่งฝั่งละสองที่นั่ง
อืม อืม
ผู้กองธรรมนัสบอกเป็นไปไม่ได้งานนี้ตายอยู่เอาไปกินก็เลยก็เลยถูกตีความเอาแปลว่าอะไรตายอยู่คือคือคือกลุ่มไหนเอาไปกินแล้วตกลงจะแบ่งกันยังไงนี่แหละฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับร้อยเอกธรรมนัสก็เดินทางไปที่กระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็เนี่ยนะฮะมีการแถลงข่าวอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตอนนั้นก็ประกาศเลยว่ามีสสอยู่ในมือยี่สิบเก้าคนเนี่ยอันนี้ออกจากปากร้อยเอกธรรมนัสทั้งคุณไผ่ลิกก็บอกเนี่ยตรงนี้ยี่สิบสองใช่ไหมเดี๋ยวมาอีกเจ็ดเป็นยี่สิบเก้าเลยมีพรรคเล็กอีกห้าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองดูนะฮะความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนะฮะร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกประวิตรสองคนนี้เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับมีมาต่อเนื่องที่เป็นข่าวมาโดยตลอดนะครับแล้วถ้าย้อนไปช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาวันที่แปดสิงหาคมเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าบรรดากวนของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยยังไปร่วมงานวันเกิดแสดงความยินดีกับพลเอกประวิตรอยู่เลยนะในวันนั้นแต่ว่าก็ท่ามกลางข่าวคราวว่ามีรอยร้าวมาอย่างต่อเนื่องก็ตามร้อยเอกธรรมนัสในวันนั้นก็ยังมอบพวงมาลัยให้พลเอกประวิตรอยู่นะแล้วก็ยังบอกอยู่เลยว่าผมไม่ไปไหนครับ ไว้ใจได้นี่ยังเป็นข่าวอยู่เลยวันนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
จนถึงวันนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยนะฮะประกาศอิสรภาพเรียบร้อย
ครับ แต่ก็อย่าลืมว่าประโยคนี้มันพูดก่อนที่ <coughs> พลเอกประวิตรจะตัดชื่อร้อยเอกธรรมนัสออกนะ
ใช่
ดูเท่าที่ดูอ่านเกมเท่าที่วิเคราะห์เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ อากัปกิริยาของร้อยเอกธรรมนัสเกิดขึ้นหลังจากโดนตัดชื่อ
เมื่อวานนี้เองนะ
พอโดนตัดชื่อปุ๊บเนี่ยก็เลยเกิดปฏิบัติการแบบนี้ขึ้น
อืม
ประกาศเป็นไทยประกาศอิสรภาพ แล้วก็ตั้งกลุ่มขึ้นมา ซึ่งเป็นกลุ่มที่จริงๆแล้วควรจะมีจำนวนน้อยกว่าในพรรคแต่กลายเป็นว่าเป็นกลุ่มที่มีสสส่วนใหญ่ของพรรค กลายเป็นว่า
ยี่สิบเก้า
ไม่รู้จะยังไง
ยี่สิบเก้าจากสี่สิบ
ยี่สิบ คือเนี่ยตัวเลขคือจากสี่สิบเนี่ยมันแล้วเราก็ไม่รู้ไงว่าสรุปสุดท้ายตัวเลขเนี่ยมันไปที่เท่าไหร่กันแน่ด้วย
อืม อืม